เด็กหญิงแอดมินน้อย สวัสดีค่ะ ชุดอะไรเนี่ย ชุดอะไร ชุดอะไร อ้าว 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 เออ ไป มาแล้ว อ้าว ตกเลย อันนี้ก็จะเป็นป้าไทยบ้านยังไม่ได้อยู่บ่ ยังอยู่บ่
ไม่
กล้วยที่เราเมื่อเช้านี่แหละ ห้าหวี ห้าหวีให้เขาเอามาให้ มาลูกมา มาลูกมาชิ ทางนั้นอยู่ท่านพุ้น ไปยกเอาเลย อยู่ ไปยกเอาเลย นั่นลูกนั่นนะ แม่เอามาแล้วนะ อยู่นั่นนะ กินไหม กินไก่นี่ มา มากินไก่นี่ มากินลูก อาชีชอบมากเลยไก่ KFC อาชีชอบใช่ไหมลูก แล้วมากินน้ำแม่อีวะนี่
ของโปรดเหรอ
ของโปรดของโปรดน้องอาชิ
ของโปรด
ของโปรดน้องอาชิ
นะฮะกิน KFC กินไก่ทอดได้
โอ้ผู้ใหญ่มาแต่เช้าเลยสวัสดีค่ะ มาแต่เช้า <laughs> ทักจากแต้งเป็นนั่งล่ามทักอยากเป็นไม่ค่ะ
เรียบร้อยเอาผู้ใหญ่บ้านมาเสิร์ฟใช่ไหมมันมือค่าถุงนี่อ้าวช่วยลูกบ้านทำมาหากินใช่ไหมอ้าว ช่วยกันทำมาหากิน เอาว่างไว้กับป้า ช่วยกันทำมาหากินผู้ใหญ่บ้านทั้งลูกบ้าน
อาชีเหมาแล้วไปเอาแม่พาน้องไปเอาแม่ ไก่ทอดนะพาน้องไปเอา เขาแจกแล้วพาน้องไปเอาก่อนเลยนะพาน้องไปเอามากินก่อน กินนั่นแหละไปพาน้องไปเอา ไก่เฟรนช์ฟรายนะ มันสายมามันคนเยอะได้ไปเอาเลยพาน้องเอาก่อน มันไม่ได้เขาตันแล้วเขาจกนั่นแหละไม่ได้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ย่าอาชิป่ะเราไปดูนางรำกันไหมอ่ะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเราก็จะไปรำด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่คือหมายถึงว่ารำหลังทุ่มไง
มาดูของขวัญนะคะไปดูป้าไทยบ้านมาดูของขวัญ
ย่าทำคลิปด้วยเลย
ฮะทำคลิป
ทำที่ไลฟ์สด
เออทำคลิป
นี่นะคะดูบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวนะ
ที่จะ
สวัสดีค่ะไม่สวัสดีช่อง
สวัสดีครับ
รอบนอกเลยสวัสดีค่ะเราจะเจอกันทุกงาน
<laughs> ยินดี
ค่ะป้าไทย
เนาะ
ต้อนรับนะค
บ้านสวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ย่าอาชี
ะคุณพี่สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีลุง
ค่ะ
ครับผม
เสือ
นี่นะคะ
สวัสดีนะคะป้าเราไป
ค่ะ
ค่ะ
ดูนางรำกัน
ไป่ะเราไปดู
ค่ะ
เวียนหัวหน่อยนะคะควรก็ถืออะไรก็ไม่รู้นะคะตอนแรกจะไม่ได้ขึ้นหรอก
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นนะคะ ซุ้มนะคะ
เห็นไหมคะบรรยากาศเนี่ย
เล่นเกม
เกม
ตรงนี้ที่ป้าแตนมาจัดเมื่อเช้า
ค่ะ
มาย่ามาดูนี่ก่อนเรายังไม่ได้เห็นกับเขา
เรายังไม่เห็นเนาะนะคะ
นี่งานวันเด็กของขวัญ
นี่ป้าไปดูนางรำกันดีกว่า
โอ
โอ้ เราเชยที่สุดเลย
<laughs>
โอ
โอ้ นะคะ
้นะคะบาทนี่ค่ะ
พี่น้องนะคะ
สวยงามนะคะป้าจัดป้าจัดหรือลูกสาวป้าจัด
ป้าจัด
ลูกสาวยาจัดด้วยกันใช่ไหมมีถุงเท้าด้วยนะคะปีนี้นะฮะ
ด้วย ค่ะก็ป้านำทีม
บาทเนี่ย
มีทั้งถุงเท้า
โอ
มีทั้งถุงเท้านักเรียน
้
คือ เป็น สมุดเป็นอะไรทุกอย่างเลยเนาะที่อยู่ตรงนี้มีทุกอย่างเลย
โอ้มีหมด ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมนะคะพี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น
อันนี้จะเป็น
ตุ๊กตาโอ้โหขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่
มา เนี่ยนะคะแต่ปี
ส่งมาให้นะคะ
นี่นะคะ
สนับสนุน
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมีกระเป๋ามาสมทบเดี๋ยวขี่ไปเอาที่ห้อง
งานวันเด็กในวันนี้ อ๋อกระเป๋าอีกเนาะ
ที่วันนั้นมันเหลือนะวันนั้น
อ๋อ
กระเป๋าสี
ก็มีกระเป๋าด้วยนะคะมีการ์ตูนอู้ดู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 
เนี่ย มีอันโน้นนะ ได้มาแล้วเข้าไปส่องข้างในหน่อยนะคะ
เข้าไปส่องด้านในนี่นี่นี่ก็
บ้า
ตุ๊กตูนตุ๊กตาอู้ของเด็กๆของเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิง
โอ้ ย ดี มาดูมาดูมาดู นี่นะ โอ
กระเป๋าก็เยอ้ะ
ถ้าแจกเสร็จแล้วเราจะเอาขนมนี้ กลับ
<laughs>
ใส่ขนมนี้กลับบ้าน
โอ้โหโห มาดูเด็กชายเสือ ป้าไทยบ้านบอกว่าจะเอา
เราตื่นทำทีหลังเหรอ
ป้าไทยบ้านจะเอากระสอบนี้เลย
นี่เราจะเอากระสอบไปนี่ใส่ขนมกลับบ้าน
ใส่ขนมกลับบ้านเลย
เดี๋ยวไปดูร้านก่อนไป
ไปไป
รู้สึกว่ากระบอกน้ำเนี่ยเยอะมากเลยนะพี่นี่นะคะกระบอกน้ำ
บอก ใส่น้ำ
ตุ๊กตาโอ้โห
เยอะแยะเลยได้ทุก
นะคะพี่กระโปรงกระเป๋านะคะพี่
กระเป๋าก็เยอะนะคะ
กระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยเยอะแยะเลยนะคะตีบ้านเนี่ย
เยอะแยะเลยเนาะ สีเยอะแยะเลยนะคะของ
เยอะแยะเลยนะคะตีขนมนี่นะคะ กองมือมานะคะตี
ไปเราก็ ไปดูนางรำเสือบอกนะคะเดี๋ยวเราก็จะไป
เด็กเอ้ยเด็กดี นี่นะคะทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองนะคะ นี่นะวันเด็ก
แห่งชาติ ปี 2568 นะคะ
นี่นะคะพี่ คิดแล้วเราอยากกลับเป็นเด็กเหมือนกันนะ
ค่ะก็ไปเราไป ดูลำเดี๋ยวเราลงคลิปก่อน
ไปดูนะไปดูรำท่าใหม่ป่ะอีกหน่อยเราก็